ภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพ้อกับ Saowanee in Sweden ยามมาโชว์แซบโชว์ไห้อีกแล้วเนาะจ้าเนาะทุกคนจ้ามื้อนี้สาวเรือหน่อยได้ จุเนาะจ้าเนาะ จุเนื้อ ตับ แซ่บแซ่บมาฝากทุกคนเนาะจ้าเนาะทุกคนจ้า กราบขอโทษขออภัยเนาะจ้าเนาะทุกคนจ้าผู้ใดบ่กินเนื้อแล้วก็บ่กินดิบเนาะจ้าเนาะผู้ใดกินเนื้อแล้วก็กินดิบก็แวะมาทางนี้ได้เนาะจ้าเนาะทุกคนจ้าทุกคนเอ้ยพุ่นน่ะ เนื้อตับสดๆเนาะจ้าเนาะ มา พี่น้องจ้า ขั้นแรกเนาะจ้าเนาะพี่ โอ้ มาจวดน้ำกันจ้ะทุกคนจ้าพุ่นนะ แก้วก็โคนโคนโพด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 เลยเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม ผักอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะทุกคนเอ้ย ผักมากมายซะเหลือเกินเลยจ้ะ กับข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะทุกคนเอ้ยพุ่นน่ะ เนื้องามงาม อืม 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 พี่ ตับ ยั่วยั่ว มาพุ่นน่ะอู้ อืมอืม อืม อืม ผักมากมาก กินไม่ถึก อืมกาแฟ อืม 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 เผ็ด โอ้ เผ็ด เผ็ดเนาะจ้ะเนาะโอ้พริกอย่าง อืม ลูกโดด อืม มา ทุกคนจ๋าเผ็ดโพดโพ สะระแหน่ สะระแหน่ <coughs> งามงาม อืม เนื้อ อืม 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 กินเนื้อนี่ดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ โอ้เผ็ด อืม โอเคจ้ะทุกคนจ้า กินมาหมดเนาะจ้ะเนาะโอ้ปวดโพบักโมบักแตงเลยจ้ะทุกคนจ้ากราบขอบบุญขอบคุณมากมายเนาะจ้ะเนาะที่เขามารับเบิ่งและรับชมช่อง Saowanee in Sweden เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ ไปพ้อกันคลิปหน้าอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้า เลยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ กราบสวัสดีเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายจ้า